เรื่องเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูแล้วมันจะเป็นแบบอภิมหาโคตรนิยายที่ไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไรค่ะ แม้ว่าณตอนนี้นะคะ จะรอการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟนะคะกับ 25% แล้วตามบลูมเบิร์กที่รายงานก็บอกว่าเซอร์จิมเนี่ยจะเข้ามาดูแลเรื่องกิจการเกี่ยวกับกีฬาของสโมสร แต่ว่ามันอาจจะมีตัวละครที่ 3 เพิ่มขึ้นมาก็คือคนนี้เลยค่ะ ชื่อว่าลีออนคูเปอร์แมนนะคะ คนนี้นะคะเขาเป็นอดีตผู้บริหารของบริษัทบริหารความเสี่ยงนะคะวัย 80 ปี ว่ากันว่าคูเปอร์แมนเนี่ยนะคะเขากวาดเงินเกือบ17 ล้านปอนด์นะคะในการซื้อหุ้นของปีศาจแดงกว่า 1 ล้านหน่วยด้วยกัน คือ 1 ล้านหน่วยเนี่ยถามว่าเข้ามาแล้วสามารถมีอำนาจในการต่อรองได้ไหมมีอำนาจในการบริหารจัดการในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกตรงนี้ว่ายังไม่ได้ แต่เขามีเสียงเล็กๆ น้อยๆ แล้วตัวลีออนคูเปอร์แมนเนี่ยนะคะเขามีเงินอยู่ทั้งหมด 2,600 ล้านเหรียญสหรัฐที่เป็นทุนทรัพย์ทรัพย์สินสุทธิของเขา นั่นหมายความว่า อุ๊ย คุณเข้ามาตอนนี้จ่ายไปแล้วประมาณเกือบ17 ล้านปอนด์ เอาไปแล้ว 1 ล้านหน่วย หรือคุณจะเข้ามาหยิบสอยอะไรเพิ่มเติมไปจัดการนู่นนี่เพิ่มเติมหรือเปล่า มันก็อาจจะทำให้เซอร์จิมเนี่ยที่ plan ว่าจะเข้ามาเบื้องต้น 25% แล้วต่อเนื่องค่อยๆ ดึงทีละนิดทีละหน่อย ก็จะมีคู่แข่งเป็นลีออนคูเปอร์แมนนี่แหละค่ะ เอาเป็นว่ามหากาพย์เรื่องนี้ไม่ได้จบลงง่ายๆ แน่ๆ แล้วไม่รู้ว่าลีออนคูเปอร์แมนเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้1ล้านหน่วยที่ว่ามานี้จะทำให้เซอร์จิมที่เหมือนจะได้เบ็ดเสร็จดูแลด้านกีฬาเนี่ยบริหารจัดการยากขึ้นหรือเปล่า โอ้ย ฟอร์มทีมก็ไม่ดี เรื่องราวเจ้าของสโมสรก็มาลุมมาตุ้มกันเต็มไปหมด ให้มันได้อย่างนี้ปีศาจแดง